ภรรยาเมสซี่ยอมรับว่าครั้งหนึ่งเธอเคยสารภาพรักกับ CR7 แต่กลับถูกปฏิเสธ ทั้งโลกกำลังสับสนวุ่นวาย ในขณะที่ Cristiano Ronaldo กำลังแซงหน้าเมสซี่ในทุกอันดับรายได้ โดยในปี 2025 เพียงปีเดียวมีรายได้ 280 ล้านเหรียญสหรัฐ เทียบกับเมสซี่ที่ 130 ล้านเหรียญสหรัฐ Antonela Roccuzzo ภรรยาของซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินาผู้นี้ก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน ด้วยคำสารภาพที่มีนัยยะสำคัญ ในการให้สัมภาษณ์ Antonela ยอมรับว่าตอนเด็กๆ เธอชอบ Cristiano Ronaldo มาก เพราะเขาหล่อเหลา มีเสน่ห์ดึงดูด และเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบที่ทุกคนควรเคารพ คำพูดนั้นเปรียบเสมือนมีดกรีดศักดิ์ศรีของเมสซี่ ซึ่งตลอด 15 ปีที่ผ่านมาเขาถูกจัดให้อยู่เคียงข้างโรนัลโด ทุกครั้งที่ถกเถียงกันว่าใครคือแพะตัวจริง แล้วความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏ โรนัลโดมีรายได้มากกว่าเมสซี่ 2 เท่า กลายเป็นผู้เล่นที่ร่ำรวยที่สุดในโลก กลายเป็นมหาเศรษฐีคนแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอล แซงหน้าแชมป์และสัญญาทั้งหมดของเมสซี่ ตั้งแต่เสื้อผ้า น้ำหอม ไปจนถึงแบรนด์ CR7 ล้วนกลายเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว ในขณะเดียวกันเมสซี่ยังคงยุ่งกับ ML โปรโมทพิซซ่าและร้านอาหารสำหรับครอบครัวในไมอามี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการจริงๆ และเมสซี่ไม่สามารถหาได้ และบางทีเมสซี่เองก็อาจเข้าใจเรื่องนี้ ในการสัมภาษณ์สั้นๆ เขาเคยยิ้มจางๆ เมื่อถูกถามถึงโรนัลโดว่าเขาสามารถยิ่งใหญ่กว่าผมได้ในหลายๆ ด้าน คำพูดนี้ทำให้วงการฟุตบอลเงียบไปครู่หนึ่ง